หนังสือที่อยู่ในมือผมนะฮะถือว่าเป็นวัตถุประวัติศาสตร์เล่มสำคัญของประเทศไทย นะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือหนังสืองานศพเล่มแรกของ สยามประเทศในขณะนั้นเรายังไม่ได้ใช้คำว่าประเทศไทยนะครับเพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของความสำคัญของหนังสืออนุสรณ์งานศพ นะครับซึ่งถ้าจะว่าไปเล่มนี้เนี่ยมันมี อายุถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปีนะครับหรือว่าเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ก็คือหนึ่งร้อยปีของกรุงรัตนโกสินทร์พอดีนะครับจัดพิมพ์ขึ้นโดยในหลวงรัชกาลที่ห้า แด่พระบรมราชเทวีนะครับก็คือพระนางเรือร่มนะฮะหรือว่าถ้ารู้จักกันชื่อในทางการก็คือ สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นะครับ ความสำคัญของอนุสรณ์งานศพของสังคมไทยเนี่ยนับว่าสำคัญมากนะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยถ้าเกิดสำหรับคนที่จะต้องการที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ หลักการของหนังสืออนุสรณ์งานศพเนี่ยง่ายๆเลยคือเดิมทีเนี่ยมันเริ่มมาจากของ ชนชั้นสูงก่อนชนชั้นสูงเนี่ยพิมพ์ขึ้นเพื่อที่จะระลึกนะครับหรือว่าเราเรียกง่ายๆสมัยนั้นคือเป็นของชำร่วย ของชำร่วยอย่างไรก็คืออย่างเวลาเราไปขึ้นเมรุนะครับในงานศพเนี่ยในขณะที่เราลงมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการแจกแจกของชำร่วยนะซึ่งอนุสรณ์งานศพเนี่ยมันก็ถูกสร้างขึ้นครั้งแรกนะฮะก็คือเมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบปีที่แล้วจำง่ายๆเลยก็คือหนึ่งร้อยปีของกรุงรัตนโกสินทร์ถึงตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสี่เอ่อสองร้อยสี่สิบนะครับก็คือแบ่งเป็นช่วงสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยห้าสิบปี นะฮะจำง่ายๆก็คืออีกสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าถึงสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าและหลังจากนั้นอีกเก้าสิบปีนะครับพลวัตของหนังสืองานศพเนี่ยมันก็จะค่อนข้างมีพลวัตที่พัฒนาไปจากเดิมเนี่ยก็จะเป็นหนังสือสวดมนต์นะฮะโดยหลักการของหนังสืองานศพเนี่ยมันมาจากเรื่องของพระพุทธศาสนาเองนะฮะที่ว่าสังคมไทยโดยมากเนี่ยผู้คนเนี่ยสมาทาน โดยมาจากคำของบาลีคำว่าอะไรก็คือสัพพทานังธรรมทานังชินาตินะฮะก็คือการให้ ธรรมเนี่ยเป็นการชนะการให้ทั้งปวงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเริ่มเกิดการผลิตนะฮะหนังสือเนี่ยเพื่อที่จะให้ธรรมเนี่ยเป็นทานแก่ผู้ที่มาร่วมงานครั้งสุดท้ายของผู้วายชน จากเดิมทีเนี่ยก็จะอยู่ที่ในบุคคลชั้นสูงเนี่ยแหละฮะแล้วก็เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ขึ้นเนี่ย ผมพบว่าหนังสืองานศพเนี่ย ได้รับการสร้างโดยสามัญชนมากขึ้นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับหนังสืองานศพที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆนะครับหนังสืองานศพเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็นสามส่วนก่อนนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของรูปภาพแล้วก็ประวัติของผู้วายชน สองคำระลึกและสามก็คือเรื่องที่เจ้าภาพเนี่ยเลือกที่จะมาพิมพ์นะฮะ คำระลึกเนี่ยมันเป็นเป็นเป็นเรื่องเรื่องที่สนุกสนานอยู่แล้วนะฮะก็จะเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเออเนี่ยเพื่อนญาติมิตรเนี่ยก็มีให้แก่ผู้วายชนนะครับแต่ส่วนในเนื้อหาเนี่ยเราก็จะพบเนื้อหาที่แตกต่างกันไปนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอัตชีวประวัติซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งพบในสังคมไทยเนี่ยไม่นานนะครับก็ก่อนสองสี่เจ็ดห้าไม่นานอย่างเช่นพระประวัติตัดเล่าอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอัตชีวประวัติเล่มแรกๆของสังคมไทยนะซึ่งเหล่านี้ก็จะผนวกรวมอยู่ในหนังสืออนุสรณ์งานศพเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะครับสำหรับผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ไทยผมยกตัวอย่างอย่างเคสที่ใกล้ตัวผมมากก็คือเอ่อผมได้มีโอกาสได้วิจัยนะครับเรื่องเกี่ยวกับ คัมภีร์พุทธศาสนาเล่มหนึ่งที่เดิมเคยเชื่อว่าเป็นของพระอาจารย์มั่นนะฮะแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมพบว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย ประพันธ์ขึ้นโดยสตรีท่านหนึ่ง สมัยสองสี่เจ็ดห้าผู้เป็นเจ้าของตึกที่สูงที่สุดขณะนั้นเจ็ดชั้นที่เยาวราชปัจจุบันตึกนี้ยังมีอยู่นะฮะถ้าใครไปเยาวราชก็ดูที่ตึกเจ็ดชั้น ปรากฏว่าผมเนี่ยกับศาสตราจารย์มาร์ตินซีเกอร์นะฮะซึ่งเป็นสหายสนิทกันเลยเราก็ทำเรื่องเกี่ยวกับสตรีในพระพุทธศาสนาร่วมกันมาเนี่ยเกือบยี่สิบปีนะพวกผมก็ไปนอนในหอสมุด ก็คือในกุฏิวัดเนี่ยที่วัดเขาบางทรายเนี่ยนะครับประมาณสักสามคืนเพื่อที่จะอยู่ในห้องสมุดนั้นเนี่ยเพื่อที่จะรื้อค้น แล้วก็สร้าง ชุดความคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะค้นคว้าเรื่องของ ว่าคัมภีร์นึงเนี่ยซึ่งเป็น anonymous ก็คือเรื่องเป็นนิรนามนี่อย่างไรและในท้ายที่สุดเนี่ยพวกผมสองคนก็พบว่าหนังสือชุดนี้เนี่ยแต่งขึ้นโดยสตรีท่านนี้จริงๆโดยอ้างอิงจากหนังสืองานศพที่ค้นพบในห้องสมุด วัดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหนังสืองานศพเนี่ยอันนี้ใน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 มุมในมุมส่วนตัวของผมนะฮะที่ได้ใช้ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในการผลิตบทความแล้วเขียนหนังสือผมแทบจะเรียกว่าทุกชิ้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของอนุสรณ์งานศพอ้างอิงเสมอ และเราก็พบว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราได้อ่านหนังสือต่างๆประวัติศาสตร์นะฮะหรือแม้แต่เราได้เข้าไปอ่าน งานวิจัยหรือว่างานวิทยานิพนธ์ต่างๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยในเชิงอรรถนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือฝรั่งหรือว่าหนังสือภาษาไทยหรืองานวิทยานิพนธ์ต่างๆเนี่ยจะต้องอุดมไปด้วยคำอ้างอิงที่ใช้อนุสรณ์งานศพอย่างที่ผมกล่าวมาแล้วนะฮะความสำคัญมันสำคัญสำคัญในระดับไหนผมมียกตัวอย่างในระดับใหญ่ขึ้นแล้วกันนะฮะอย่างกรณีอย่างของมีคอลเลกชันของคุณจำรัสพิกุลซึ่งเป็นนักสะสมหนังสือที่สำคัญนะครับเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย ปรากฏว่าท่านก็ได้ตอนขายคอลเลกชันนั้นเนี่ยให้กับมหาวิทยาลัยเกียวโตจนทุกวันนี้เนี่ยถ้าใครต้องการที่จะศึกษาอนุสรณ์งานศพเล่มสำคัญสำคัญเนี่ย แต่เดิมนะฮะตอนที่ว่าโลกยังไม่ได้ digitize หนังสือเนี่ยเราก็เราต้องจำเป็นจะต้องบินไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อที่จะไปค้นคว้าหนังสือจากกลุ่มนี้นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างมัน digitize มันทำให้ง่ายขึ้นอย่างใกล้ตัวนิดนึงถ้าใครสนใจหนังสือประเภทนี้เนี่ยนะผมแนะนำให้เข้าไปที่ ห้องสมุดของธรรมศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยทุกอย่าง digitize ไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เล่ม หนึ่งหมื่นสองพัน เล่มนะ หนึ่งหมื่นสองพัน เล่มนี้เนี่ยคือมันสำคัญยังไงก็คือเดิมเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยคุณนเรศนโรปกรณ์เนี่ยได้บอก ให้บริจาคนะก็พูดง่ายๆห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยให้บริจาค ให้ชาวบ้านเนี่ยทั่วทั้งประเทศเนี่ยบริจาคหนังสืองานศพเนี่ยเข้ามาที่วัดบวร และปรากฏว่ากรุนี้เนี่ย มันเพิ่งถูกใช้ได้อย่างเต็มที่เนี่ยเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยก็เลยเริ่มเกิดโปรเจกต์อันหนึ่งขึ้นมาก็คือโปรเจกต์ในการที่จะ digitize ก็คือสแกนหนังสือเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ปล่อยให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะฮะแล้วผมเลยค้นค้นเพราะว่าไอ้หลังจากนั้นเนี่ย ในงานวิทยานิพนธ์ต่างๆหรือว่าแม้แต่ในงานของบทความต่างๆโดยทั่วไปที่เราอ่านในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีการใช้หนังสืองานศพเหล่านี้เนี่ยในการอ้างอิงเพิ่มมากขึ้นนะฮะซึ่งผมถือว่ามันเป็นคุณูปการที่ คนสมัยเดิมเนี่ยอย่างคุณนเรศเนี่ยได้จัดทำไว้และปรากฏว่ามันมาต่อยอดได้ดีมากๆนะฮะเมื่อวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นโลกของดิจิทัลนะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันอย่างเช่นวันนี้เนี่ยวันเปิดบอลโลกแล้วกันชัดเจนเลยนะครับผมใช้หนังสืองานศพของคุณเอกชัยนพจินดาหรือคุณยอโย่งเนี่ยนะครับเพื่อที่จะมา จัดเป็นบทความนะฮะที่ตีพิมพ์ในลง The People อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมใช้หนังสืองานศพ แล้วก็ งานวิจัยเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ผมตอนผมผมทำกับคุณมาร์ตินซีเกอร์นะฮะซึ่งเป็นศาสตราจารย์ผู้ก่อตั้ง Thai ศึกษาที่อังกฤษนะครับ ก็จะเป็นหนังสือของสตรีนะฮะก็เป็น key ถือว่าเป็นเป็นจิ๊กซอว์สำคัญสำหรับผมเลยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยทาง บี บี ซี ที่อังกฤษนะฮะก็ได้เอาเรื่องราวของสตรีคนนี้เนี่ยไปลงไว้ในข่าวของ บี บี ซี ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนผมยังเล่าต่อว่าถ้าเกิดอย่างกรณีที่มีเกี่ยวกับ Thai Study นะครับในมหาวิทยาลัยทั่วโลกเนี่ยจะหนีไม่พ้นเลยที่เขาจะต้องติดต่อพ่อค้าค้าหนังสือเก่านะฮะเพื่อที่ทุกปีเนี่ยให้พ่อค้าหนังสือเก่าเนี่ยคอยที่จะติดตามบุคคลสำคัญในประเทศไทยเนี่ยฮะว่าถ้าเกิดมีใครได้เสียชีวิตไปหรืออย่างไรเนี่ยนะฮะจะต้องเก็บหนังสืองานศพตลอด นะเพื่อที่จะเอาหนังสืองานศพเนี่ยส่งกลับไปที่หอสมุดที่ต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นความสำคัญของหนังสืองานศพเนี่ยเราจะพบว่ายิ่งมาเนี่ยคนก็จะต้องยิ่งใฝ่หานะถวิลหาแล้วก็หนังสืองานศพหลายๆเล่มเนี่ยเราจะพบว่า หลักพันหลักหมื่นนี่เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับในวงการหนังสือในแวดวงหนังสือนะฮะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใคร ที่บ้านมี คนเฒ่าคนแก่หรืออย่างไรนะฮะก็กลับไปดูนะครับที่หิ้งหนังสือของ ทุกท่านผมเชื่อว่ามันจะต้องมีหนังสืองานศพเล่มสำคัญนะฮะแล้วก็หรือแม้แต่จะเรียกว่าถ้าเกิดราคาแพงก็ได้นะครับก็อย่าเพิ่งโละให้ซาเล้งเข้าไปชั่งกิโลขายกันแล้วกันนะครับเพราะผมคิดว่าข้างในเนี่ยมันจะมีของดีๆเนี่ยอยู่ค่อนข้างมากนะครับผมจะยกตัวอย่างหนังสืองานศพที่ผมคิดว่าผมสนใจแล้วกันนะครับอย่างเช่นกรณี ของคุณสงวนล่ำซำเนี่ยหนังสืองานศพเล่มนี้เนี่ยมันตีพิมพ์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราประสบอุทกภัยเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะฮะแล้วก็รัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามตอนนั้นเนี่ยรณรงค์ให้เรากินก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะและปรากฏว่าสูตรก๋วยเตี๋ยวตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลได้ออกสูตรก๋วยเตี๋ยวออกมาทั้งสิ้น แปด สูตร ลวกห้าสูตรผัดสามสูตรนะฮะ ปรากฏว่าสามสูตรนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือบรรพบุรุษของก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะฮะซึ่งสูตรนั้นก็จะอยู่ในหนังสืองานศพเช่นกันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสูตรผัดที่ชัดเจนก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ราดหน้าผัดกับคะน้านะฮะนี่อันนี้ผมก็ได้มาจากหนังสืองานศพเล่มนี้เหมือนกันนะครับ หรือในมุมของสาธารณูปโภคนะฮะสาธารณูปโภคอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยผมพูดถึงหลวงเพชรเกษมวิถีสวัสดิ์นะชื่อของถนนเพชรเกษมที่เรารู้จักกันดีนะฮะผมก็พบว่าในหนังสืองานศพเนี่ยท่านได้เอาจดหมายที่จอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยได้ ยอมสละชื่อถนนพิบูลสงครามเนี่ยเพื่อที่จะถนนทางหลวงที่ยาวที่สุดของประเทศไทยนะฮะให้เป็นชื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูลของหลวงเพชรเกษมวิถีสวัสดิ์นะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อันนี้ก็เป็นจดหมายที่ผมได้มาจากหนังสืองานศพเช่นกันนะครับหรืออย่างเช่นอนุสรณ์ อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งสร้างโดยสสธนบุรีคนแรกทองอยู่พุทธพัฒน์ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยท่านไปบวชเป็นพระแล้วก็มรณภาพนะฮะและปรากฏว่าถ้าเกิดเอาตามที่ท่านสั่งเสียลูกศิษย์ไว้ว่าไม่ต้องพิมพ์หนังสืองานศพนะฮะ เราก็จะไม่สามารถ แทร็กชีวประวัติของท่านได้เลยนะฮะและปรากฏว่าในหนังสืองานศพเนี่ยก็จะระบุได้ไว้หมดนะฮะว่าท่านเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยท่านเริ่มจากอย่างไรนะฮะจะเป็นครูจนๆที่วัดบวรแล้วต่อมาได้ลงเลือกตั้งเป็นสสแล้วก็สร้างอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินจนสำเร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมนำมาใช้หรือไม่อย่างเช่นอีกกรณีก็คือนางฉายนะครับประเสริฐสุบรรณเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงคนแรกที่ได้ใบขับขี่คนแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะฮะผมก็นำเรื่องของเธอเนี่ยมาเขียนลงใน โซเชียลนะฮะก็คือใน The People อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างหนึ่งหรืออย่างเช่นถนนนางลิ้นจี่นะครับก็คือ คุณลิ้นจี่ชยากรนะฮะเศรษฐีนีท่านหนึ่งนะฮะที่ได้สละที่ทางบางส่วนเนี่ยเพื่อที่จะสร้างเป็นอนุเป็นถนนนางลิ้นจี่ปัจจุบันก็คือจากสาทรไปที่ ของ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งหลายๆตัวอย่างนะครับหรือไม่ที่ผมที่ผมทำอยู่ก็จะเป็นลักษณะของอนุสรณ์งานศพของอย่างเช่นเป็นกลุ่มเป็นคณะใช่ไหมคณะราษฎรผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าหรือคณะรศหนึ่งร้อยสามสิบนะฮะผมก็นำบุคคลเหล่านี้เนี่ยทำเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่นะฮะเพื่อที่จะฉายภาพมิติ พงศาวดารนะฮะหรือว่าถือว่าเป็นพงศาวดารที่มาจากสามัญชนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมถือว่ามันเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่จะต้องการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยนะฮะ ในแง่ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผม คิดว่าหนังสืองานศพเนี่ย เอ่อผมเนื่องจากตัวส่วนตัวเองผมก็เป็นคนที่สะสมหนังสืองานศพไว้จำนวนค่อนข้างมากนะฮะอาจจะเป็นหลักพันหรือหลักหมื่นเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อตอนที่บุพการีผมเสียเนี่ยผมคิดว่าหนังสืองานศพเนี่ย เอ่อมันมีส่วนมากๆในการเยียวยาคำว่ามีส่วนมากๆในการเยียวยานี่คืออย่างไร ตอนที่ผมยกตัวอย่างแล้วกันตอนแม่ตอนแม่ผมเสียนะฮะผมคิดว่าเอ่อในช่วงนั้นเนี่ยความรู้สึกเราเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอเคโศกเศร้าอะแต่รู้สึกว่าการได้เขียนเรื่องราวของเขาเนี่ย นะฮะแล้วก็ตีพิมพ์เพื่อที่จะแจกเป็นของชำร่วยในงานศพของท่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทอราปีนะฮะเป็นการเยียวยาจิตใจที่ดีอย่างหนึ่งนะฮะส่วนตัวผมก็เลยคิดว่าเวลาผมพบใครเนี่ยผมคิดว่าในทุกๆบ้านเนี่ยทุกๆคนเนี่ยเราอย่าคิดว่ามันไม่มีความสำคัญ นะถึงแม้ว่าทุกชีวิตเนี่ยจะถูกลืม แต่ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยมันมีความสำคัญนะฮะเราคนใกล้ตัวหรือเนี่ยในขณะที่มีชีวิตอยู่เนี่ย มากๆน้อยๆผมคิดว่าหากเรามีเวลาเนี่ยเราได้พูดคุยกับเขานะฮะหรือแม้แต่เราจะไม่ต้องพูดคุยไม่ต้องให้เขาเขียนเองก็ได้นะครับแล้วก็ให้เขาบันทึกเป็นเสียงไว้ นะฮะ อย่างถ้าเกิด เรื่องชีวประวัติหนึ่งเราก็อาจจะได้เป็นหอเป็นเขาเรียกว่าจดหมายเหตุเล็กๆของต้นตระกูลของเราหรือถ้าเกิดใช้ภาษาบางบางภาษาก็เรียกว่าเป็นโครงกระดูกในตู้นะครับของ ครอบครัวเรานะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือบางตัวอย่างที่ผมชอบหนังสืองานศพอย่างเช่นหนังสืองานศพอย่างเช่นตำราอาหารเนี่ยเป็นหนังสืองานศพที่มีมูลค่าสูงในตลาด นะเป็นที่ต้องการแล้วก็จะพบว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยก็ใช้สูตรอาหารที่คุณแม่ที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะคุณแม่เนี่ยชอบน้ำมือของคุณแม่รสมือของคุณแม่ใช่ไหมฮะก็นำมาจัดพิมพ์เป็นหนังสืองานศพได้นะฮะหรือคุณพ่อเนี่ยชอบไปกินภัตตาคารไหนนะฮะแล้วปรากฏว่าก็เอามาเนี่ยมักจะพาลูกๆไปผมก็สามารถที่จะศึกษาได้ว่าเอ๊ะในสมัยนั้นเนี่ย ที่นี้เนี่ยเคยมีภัตตาคารที่มีชื่อเสียง แห่งใดบ้างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งที่ผมพบว่าหนังสืองานศพเนี่ยมันมีส่วนในการเขาเรียกว่าวิถีชีวิตเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวนะฮะอันนี้คือในแง่ของจุลภาคเราจะไม่ไม่ต้องพูดถึงอย่างเมื่อสักครู่ผมพูดแล้วฮะในแง่มหภาคก็คือไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการต่างประเทศเนี่ย จะศึกษาประวัติศาสตร์ของ Thai นะฮะรัฐศาสตร์นิติศาสตร์ประวัติศาสตร์ทุกแง่มุมหนีไม่พ้นนะฮะที่เราจะต้องเข้าไปค้นคว้าเรื่องของหนังสืออนุสรณ์งานศพ นะครับอันนี้ผมก็เลยคิดว่าอยากจะชักชวนนะฮะถ้าใครมีโอกาสเนี่ยก็เราก็มาช่วยกันเขียนประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะฮะผ่าน สิ่งพิมพ์ชนิดพิเศษนะฮะ อาจจะมีคนพูดว่าเอ๊ะคนไทยเนี่ยชอบพูดว่าเอ่อ คนไทยเนี่ยอ่านหนังสือกันวันละแปดบรรทัดแต่จริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมการพิมพ์หนังสืองานศพเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญมากๆของสังคมไทยนะฮะมาจะฟังดูแล้วแบบเหมือนกับแบบเออเอ้ยมีความเป็นไทยมากหรือไทยเนสว่า อันเนี้ยเราไม่เหมือนใครในโลกใช่ อันนี้เราต้องยอมรับจริงๆมันเป็นวัฒนธรรมที่เป็น identity ที่สำคัญมากๆนะฮะที่ ของประเทศไทยเนี่ยที่ไม่มีเหตุที่เราไม่สามารถพบในที่อื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็ช่วยกันบันทึก นะกลับไปแล้วก็ส่วนตัวอย่างที่ผมบอกผมก็รู้สึกว่า ในแง่ของหนังสืองานศพเนี่ยมัน เมื่อเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ย เหมือนกับหนังสือของแม่ผมอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเขียนหนังสือเอ่อเขียนหนังสืออุทิศให้อย่างเงี้ยเวลาผ่านไปเนี่ยเมื่อเราหยิบ จากชั้นวางหนังสือกลับมาอ่านอีกทีเราจะรู้สึกว่าเออในเวลานั้นเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกเราเป็นยังไงนะฮะแล้วมันก็รู้สึกว่ามันได้เยียวยาจิตใจด้วยนะครับว่าตอนที่เราได้ทำหนังสือเนี่ยอุทิศให้กับคนที่เรารักคนที่เราใกล้ตัวแล้วก็ เทคโนโลยีการพิมพ์เนี่ยมันก็เจริญก้าวหน้าขึ้นสมัยก่อนเนี่ยหนังสืองานศพเนี่ยมันทำได้เพราะอะไรเพราะว่า วัฒนธรรมไทยเนี่ยเรามีลักษณะของการรูปแบบของการเก็บสรีระนะฮะหรือว่าเก็บสังขารของผู้วายชนเนี่ยไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงมีเวลาในการจัดเตรียมการพิมพ์นะฮะอย่างเช่นห้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยวันบ้างนะฮะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีการพิมพ์เนี่ยพัฒนาขึ้นเราก็จะเห็นหนังสืองานศพเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ออกมาได้รวดเร็วผมยกตัวอย่างอย่างกรณีของ พระเอกตลอดกาลอย่างคุณสรพงษ์เนี่ยนะครับ ปัจจุบันก็คือพิมพ์เป็นหนังสือเป็น พี ดี เอฟ ให้คนเนี่ยสามารถเข้าไปดาวน์โหลดหนังสืองานศพแต่ถ้าเกิดคุณจะเอาตัวเล่มเนี่ยพูดง่ายๆพ่อค้าหนังสือเก่าเนี่ยเขาก็เริ่มเอามาขายกันนะฮะอาจจะเป็นชุดหนึ่งประมาณสักพันถึงสองพันด้วยซ้ำ นะฮะอันนี้เพราะงั้นมันก็จึงเป็นความเขาเรียกว่าเป็น ความเข้าถึงได้ง่ายนะฮะด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์ในปัจจุบันนะฮะยังไงผมทิ้งท้ายไอ้สปีชนี้ของผมนะฮะด้วย เรื่องราวของอนุสรณ์งานศพไว้อย่างนี้ก็แล้วกันเพราะว่าหนังสืออนุสรณ์งานศพที่ผมพบมากเนี่ย โดยมากเนี่ยก็จะจบท้ายหรือว่าก็จะเปิดท้ายด้วย ร้อยกองนะฮะของสมเด็จพระมหาสมณเจ้านะสังฆราชองค์ที่เจ็ดนะฮะของกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะฮะที่ชอบทิ้งไว้ก็คือ ร้อยกองในกฤษณาสอนสอนน้องนะครับว่านรชาติวังวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ นะฮะสถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกานะครับก็มากๆน้อยๆ เราทุกคนนะครับคนทุกคนจะถูกลืม นะฮะแต่วรรณกรรมเนี่ย มันจะทำให้ตัวตายแต่ชื่อยัง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ใหญ่เล็กแค่ไหนเนี่ย นะฮะส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับการที่จะได้สะสมหนังสือเก่าผมพบกับหนังสือใหม่ในกองหนังสือเก่าทุกๆวันนะฮะแล้วผมก็ได้อ่านเกร็ดเรื่องราวชีวประวัติของผู้คน ที่เอามาสัมพันธ์กับภาพใหญ่ของสังคมนะเราก็จะเห็นที่มาที่ไปนะครับหรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวของผมที่สุดนะฮะผมก็กลับไปเขียนสาแหลกของครอบครัวของผม นะฮะเพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยคนรุ่นลูกหลานเนี่ยนะฮะเขาจะมีข้อมูลอ้างอิงในอนาคตต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับ